ก็ไปตรวจหมอก็บอกว่าเบาหวานเริ่มขึ้นจอประสาทตาข้างหนึ่งข้างนี้พอเริ่ม
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าเรามองไม่ค่อยชัดแล้วก็ตาพล่ามัว แล้วก็เป็นหยากไย่ในลูกตาแล้วก็มีจุดดำมันวิ่งไป
ค่ะ ค่ะ
<laughs> วิ่งมา
อื ม
ตามันก็บางทีมันก็ไหลตื่นจากนอนมานะน้ำตามันก็จะไหลออกมา
ค่ะ
ทานไปได้ประมาณสักกล่องที่2อาการมันก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีจุดดำในตาแล้วหายไปแล้วจุดดำๆไม่เห็นแล้ว
อยากย่
อยากย่ายก็ไม่มีแล้ว
ยังมี อืม
น้ำในตาที่มันไหลออกมาก็น้อยลง
นะคะ
มันก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะตอนนี้นะคะชิวอยู่เขตดินแดงค่ะในกรุงเทพนี่แหละค่ะและตอนนี้นะคะก็นั่งอยู่กับลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นเบาหวานขึ้นตาค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะอาการเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าคนไทยนะคะเริ่มที่จะมีอาการของโรคนี้เยอะแล้วนะคะแล้วก็ได้ทานตัวบาลานซ์พีนะคะอาการก็ดีขึ้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะป้าเล็ก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าตอนนี้นะคะป้าเล็กอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้ดิฉันก็ อายุ60ย่างขึ้น61ค่ะ
ค่ะตอนนี้ป้าเล็กทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นแม่บ้านค่ะลูก
ค่ะป้าเล็กค่ะอาการที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ทีแรกเลยนะทีแรกเริ่มเดิมทีมันก็เหมือนกับว่าเรามองไม่ค่อยชัดแล้วก็ตาพล่ามัว แล้วก็เป็นหยากไย่
ค่ะ
ในลูกตา
ค่ะ
แล้วก็มีจุดดำมันวิ่งไป <laughs> วิ่งมา
อื ม
แล้วก็น้ำตามันก็บางทีมันก็ไหลตื่นจากนอนมานะน้ำตามันก็จะไหลออกมา
ค่ะ อันนั้นคืออาการเริ่มแรกเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ยังบอกแฟนว่าเราสงสัยเล่นโทรศัพท์เยอะไปหรือเปล่ามันอาการมันแปลกๆแล้วว่านะเตอะก็อยู่ไม่กี่วันป้าก็ไปหาหมอโรงพยาบาลก็ไปตรวจหมอก็บอกว่าเบาหวานเริ่มขึ้นจอประสาทตาข้างหนึ่งข้างนี้พอเริ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ข้างนี้ยังไม่มี
วัดค่าเบาหวานเราออกมาได้ประมาณเท่าไหร่คะสูงไหมคะ
ก็150ลูก
ถือว่าไม่สูงมากแต่ว่า
แต่ว่าคือว่าก่อนหน้านี้เบาหวานป้าสูงหน่อยไง
ขึ้นตา อ๋อค่ะ
กินเยอะผลไม้ขาดไม่ได้เลยผลไม้เนี่ย
ของหวาน อืม อืม
กินผลไม้เยอะไปแล้วทีนี้ก็พอเสร็จหมอก็บอกว่าเบาหวานขึ้นตาป้ากลับมาถึงบ้าน search เข้าใน Google เลยหา
วันนั้นเลยเหรอคะ
วันนั้นเลยกลับมาถึง search เข้าไปใน Google แล้วเขาก็เขียนในเพจนั้นนะเขาบอกเพจแรกเลยเขาบอกว่าให้คุณทานบาลานซ์ตัวนี้แหละค่ะตัวที่
ค่ะ อืม ตัวบาลานซ์พีเลย
จ้าป้า search โทรหาเบอร์โทรเลยอยู่วันหรือ2วันรุ่งเช้าอ่ะเขามาส่งป้าทานเลยทานไปได้ประมาณสักกล่องที่2อาการมันก็เริ่มดีขึ้นทีนี้พอ3
ค่ะ ค่ะ
4มันก็ดีขึ้นว่ะดีขึ้นเยอะ
อาการดีขึ้นเดี๋ยวให้ป้าเล็กช่วยขยายความหน่อยว่าอาการดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่มีจุดดำในตาแล้ว แล้วก็น้ำตาก็น้อยลง แล้วก็มองก็
น้ำตานี่ มันไหลเยอะมากเลยใช่ไหมคะป้าเล็ก
มันไหลออกมา แล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้กลับไปหาหมออีกทีป้าว่าเออลองกินไอ้นี่ดูสัก
อืม
ไปเรื่อยๆเผื่อมันดีขึ้นอีกใช่ไหม
ค่ะถามป้าเล็กว่ามีการทานยาของโรงพยาบาลไหมคะ
ป้ายังไม่ได้ไปหาหมอ
อ๋อค่ะ
ก็ทานตัวนี้อยู่ไง
ค่ะ
ก็คิดว่าเดี๋ยวสักพักก็จะไปหาหมออยู่เหมือนกัน
อืมนะคะก็คือมาเจอตัวบาลานซ์พีก่อน
ใช่
เปิดปุ๊บเพจแรกเจอเลย
สั่งเลย
แล้ว
กินหมดแล้วก็สั่งมาอีกกล่อง
ถามป้าเล็กหน่อยว่าทำไมถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริมบางคนเขาอาจจะยังไม่ชอบเปิดใจให้กับอาหารเสริมทำไมป้าเล็กถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริม
ป้าอยากหายไง
อยากหาย
ไม่ป้าเคย search เจออยู่ไอตัวบาลานซ์เนี่ยตั้งแต่ป้าเป็นเบาหวานป้าเป็นเบาหวานมา21 ปีแล้วลูกแล้วทีนี้ป้าก็เคย search ดูเขาบอกว่าบาลานซ์ตัวนี้ช่วยเรื่องสายตาใช่ปะล่ะแต่เราก็ยังไม่ได้สั่งมากินโดยตรงไง
ค่ะ
พอเบาหวานมันเริ่มขึ้นตาหน่อยเราก็เลยสั่งมากินไงก็ทานต่ออยู่แล้วลูก
ค่ะ
เพื่อสุขภาพเราใช่ปะ
อืมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็เราก็ไปหาหมอเผื่อเราหาย
อืม นะคะตอนนี้ก็คือว่าไอ้จุดดำๆเนี่ยหายไปแล้ว
หายไปแล้วจุดดำๆไม่เห็นแล้ว
อยากย่าย
อยากย่ายก็ไม่มีแล้ว
ยังมี อืม
น้ำในตาที่มันไหลออกมาก็น้อยลง
นะคะ
มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วแต่ป้าได้ทานเพียง5 กระปุก
5 กระปุกอาการดีขึ้นเลย
อาการดีขึ้นเลย
นะคะเทียบกับราคาคิดว่าราคาแพงไหมกับผลลัพธ์ที่เราได้สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วเขามีอาการเดียวกับป้าเล็กเลยนะคะก็คือว่ามีอาการเบาหวานขึ้นตานะคะแล้วเขาผ่านมาดูคลิปนี้อยากจะหาทางออกอยากให้ป้าเล็กนะคะช่วยแนะนำหน่อยนะคะ
ไม่แพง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  ค่ะ ก็อยากให้เขาทานเหมือนป้านี่แหละค่ะซื้อบาลานซ์ตัวนี้มาทานอ่ะค่ะถ้าเขาเป็นคล้ายๆป้าหรือว่าใกล้ผลใกล้เคียงกันใช่ปะล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทานตัวนี้เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ในวันข้างหน้า
ค่ะ
เราจะได้อยู่นานๆหน่อยกับลูกกับหลาน
ค่ะ นะคะเพราะว่าป้าเล็กนะก็พิสูจน์มาแล้วนะคะทานไป 5 กระปุกนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
เรียกได้ว่าไปหาคุณหมอครั้งนี้ก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคุณหมอน่าจะบอกว่าอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยอาจจะไม่ต้องกินยาอะไรเพิ่มเลย
จ้ะจ้ะ ใช่ใช่เพราะมันดีถ้าไม่ดีป้าก็ไม่ทานให้เสียเงินหรอกค่ะ
นะคะเต็ม10 คะแนนป้าเล็กให้บาลานซ์พีกี่คะแนนดีคะ
10เลยค่ะ
ขอบคุณป้าเล็กมากนะคะที่
ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
ให้บาลานซ์พีดูแลสุขภาพนะคะชิวก็เลยเอาบาลานซ์พีนะคะมามอบให้ป้าเล็กเลยค่ะ 3 กระปุกนะคะ
จ้า ค่ะขอบคุณมากลูกขอบคุณมากจริงๆทุกคนนะคะ
ค่ะใครนะคะที่มีอาการเบาหวานขึ้นตานะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นอยู่นะคะแล้วดูคลิปนี้นะคะชิวก็อยาก
ของก็ดีจริงๆ
จะฝากให้ทุกคนนะคะมาทานลองทานเปิดใจทานตัวบาลานซ์พีนะคะสามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่บาลานซ์ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะชิวและป้าเล็กนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบา ย